ชุมชนหินผาฟ้าน้ำ ผลิตน้ำอ้อย เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ใช้ในการบริโภคภายในชุมชนและจัดจำหน่าย
ใช้ดื่มได้ทำน้ำอ้อยให้ผู้ใหญ่ทำอาหารกับข้าวได้เนี่ยมันน่าจะเป็นการลดรายจ่ายเราได้ แล้วมันเป็นสิ่งที่ปลูกไม่ยาก
ทั้งนี้สืบเนื่องจากชาวชุมชนได้ปลูกอ้อยไว้เป็นจำนวนมาก ประกอบกับคุณส้ม ซึ่งเป็นผู้ปกครองนักเรียน ได้บริจาคเครื่องหีบน้ำอ้อย ให้กับชุมชนหินผาฟ้าน้ำ ซึ่งคุณส้ม เคยมีประสบการณ์ทำน้ำอ้อยจำหน่ายมาก่อน และพร้อมกันนี้ ก็ได้ช่วยฝึกสอนขั้นตอนวิธีการทำให้กับนักเรียนสัมมาสิกขา และชาวชุมชนด้วย ซึ่งการหีบน้ำอ้อย จะทำทุกสัปดาห์หรือแล้วแต่ความเหมาะสม
พอดีปลูกอ้อยได้แล้ว มันน่าจะได้แล้วนี่พอดีมันเป็นจังหวะโชคดีผู้ปกครองนักเรียนเขามีอาชีพทำน้ำอ้อยอยู่ เห็นบ้านลาดเขาทำแล้วก็อยากทำนะ แต่แล้วมันมีมือ มันไม่มีแรงงานมันมีใคร พอดีผู้ปกครองเขามีเครื่องมือด้วย เครื่องหีบอ้อยด้วย ก็เลยมาช่วยเป็นฐานงาน
การทำน้ำอ้อยมีขั้นตอนดังนี้ ปลอกอ้อย ล้างอ้อยที่ปลอกด้วยน้ำสะอาด นำไปผึ่งให้สะเด็ดน้ำ นำอ้อยที่ล้างเสร็จสะเด็ดน้ำแล้ว นำเข้าหีบ เพื่อรีดน้ำอ้อย นำน้ำอ้อยที่ได้ไปกรองด้วยผ้าขาวบาง 2 หรือ 3 ครั้ง ใช้สายยางกรอกน้ำอ้อยลงขวด เสร็จแล้วปิดฝา
เราต้องเลือกอ้อยที่มันอายุ 11 เดือนถึง 1 ปีนะคะ เพราะว่ามันจะได้มีรสหวาน ถ้าอ่อนกว่านี้มันก็จะมีรสจืดค่ะ แล้วก็สีมันจะไม่สวยค่ะ
น้ำอ้อยนับว่าเป็นเครื่องดื่มจากธรรมชาติที่ช่วยบำรุงสุขภาพ แก้กระหาย ช่วยให้ชุ่มคอ แก้เสมหะ แก้ไอ เจ็บคอ ขับปัสสาวะ บำรุงหัวใจ บำรุงร่างกาย บำรุงธาตุ แก้ท้องผูก เหล่านี้คือคุณค่าและประโยชน์ของน้ำอ้อย
น้ำอ้อยเนี่ยมันไม่มีการปรุงแต่งอะไร แล้วทีนี้การปลูกอ้อยของเราก็คือ เราก็ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ไม่ได้ใช้สารเคมีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือทำมาจากธรรมชาติจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีผลด้านจิตวิญญาณของชาวชุมชน ทุกคนมีความกระตือรือร้น ร่วมมือกันทำอย่างมีความสุข
ยาครับน้ำอ้อยจากฐานผมฮะ
โอ้เหรอทำเสร็จวันนี้เหรอ
ครับ
เธอกินได้ยังน่ะ
กินแล้วฮะ
เอาอย่างนั้นจะไปกินทีหลังเลย
เอาน้ำอ้อยไหมครับ
เอาจ้า ครับขอบคุณมากครับ คุณหนู
อร่อยมากครับเอาน้ำอ้อยมาแจกครับ
ต้อนรับ
ครับ น้ำอ้อยเพิ่งทำสดๆใหม่
ขอบคุณครับ
อร่อยมากฮะ หวานมากฮะ
ครับขอบคุณครับ
ครับโอ้ขอบคุณครับ หวานไหมนี่
อร่อยมากฮะ
หวานไหมครับ
หวานมากฮะ
ทำเมื่อไหร่คะ
เมื่อกี้
เมื่อกี้ตัดอ้อยมาจากไหน
จาก นาครับ
มาจากนา
จบข่าวจากหินผาฟ้าน้ำ เจริญธรรมค่ะ